บรรยากาศวังเวงมากนะครับทุกคน สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อุ้ยเสียงกบ เฮ้ย ใครคุยวะ อุ้ยขออภัย เฮ้ยทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกคนมาเปิด location ใหม่เลยนะ แต่เคยมีมา2รายการนะครับ ตีล่าผีมาไลฟ์น่าจะครั้งหรือ2ครั้งนี่แหละนะครับ แล้วก็พี่นัทล่าผีเฮี้ยนก็เคยมานะครับนะ ผมน่าจะเป็นรายการที่3ที่มานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาเปิด location ใหม่ประวัติสุดโหดเลยนะครับ เข้ามาแล้วขอท่านละ1ไลค์1แชร์นะครับ เฮ้ยน่ากลัวมากเลยทุกคน เมื่อกี้มันเสียงใครคุยอ่ะ เข้ามาแล้วนะครับ ขอท่านละ1ไลค์1แชร์นะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพราะว่าเป็น live stream premiere นะครับ ขออภัยนะครับนะ เฮ้ยขนลุกว่ะ บ้านกลางป่านะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่าประวัติให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยขอท่านละ1ไลค์1แชร์นะครับ แล้วก็ location นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ราตรี13นะครับ ที่เป็นคน เอื้อเฟื้อหาสถานที่ตีล่าผีเป็นคนวิ่งมาดูนะครับ แล้วก็ แต่มาแค่2รายการนะครับ ทุกคนมาแค่ตีล่าผีกับพี่นัทล่าผีเฮี้ยนนะครับ มาแค่นั้นจริงๆ ผมน่าจะเป็นรายการที่3นะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็น location ใหม่นะครับนะถือเป็น location ใหม่อยู่นะคิดดูว่าโลใหม่ๆนะไอ้ตีมา2รอบแล้วอ่ะ ผมเพิ่งจะมารอบเดียวนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ เข้าไปติดตามตีล่าผีด้วยนะครับ ราตรี13นะครับนะ ก็เป็นเพจในเครือเดียวกันนะครับนะ บ้านผีคนแคระก็ไปมานะครับ <laughs> ทุกคน ผีคนแคระ มันไม่ได้คนแคระมันเป็นไอ้อะไรนะเป็นเขาเรียกว่า บ้านมันเตี้ยนะครับ แล้วเดินหัวโขกนะครับ อ่ะโอเคครับ เข้ามาแล้วขอท่านละ1ไลค์1แชร์นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกัน วันนี้บ้านบอกเลยประวัติโหดมากๆ ทุกคน โคตรโหดอ่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าโคตรโหดเลย เป็นบ้านที่เกิดการฆาตกรรม แล้วก็มีเด็กสูญหายด้วยและร้างมาน่าจะเกิน10 ปีนะครับ นานมากๆนะทุกคนนะ น่ากลัวจริงเลยอะ ขนลุก เข้ามาแล้วก็ขอท่านละ1ไลค์1แชร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราออกไปพูดคุยด้านหน้ากันนะครับ วันนี้นะครับบอกก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าเป็น live stream สดนะครับ เป็น premiere นะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ มันมีเสียงประกาศรถไฟด้วยนะเนี่ย ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ ได้เตรียมเข้าสู่ชานชาลารางที่1แล้ว โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระเฮ้ยกูปัญญาอ่อนเข้าไปทุกวัน นะครับอยู่กับผีกับสางมากนะปัญญาอ่อนแล้วนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราออกไปพูดคุยด้านหน้ากันนะครับเดี๋ยวเราจะได้ลุยกันนะครับทุกคน นะครับก็กราบสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกๆท่านนะครับก็ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับเราก็จะมารวมตัวกันอยู่จุดนี้นะครับรวมตัวกันอยู่บ้านหลังเล็กๆหลังนี้นะครับที่เราเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบในแบบเดียวกันนะครับชื่นชอบโลกหลังความตายนะครับ ชื่นชอบ ผีนะครับนะ ชื่นชอบแบบอะไรที่มันลี้ลับท้าทายนะครับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาที่บ้านร้างซึ่งประวัติของที่นี่เป็นบ้านร้างกลางป่าเลยนะครับทุกคนมีถนนตัดผ่านนะแต่ทุกคนเชื่อไหมว่าผมมาถึงตั้งแต่ประมาณ 5 โมงเย็นรถเนี่ยวิ่งไม่ถึง10 คัน 17 18 19 4 ชั่วโมงวิ่งไม่ถึง10 คันและยิ่งพอพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บนะทุกคน รถแทบจะไม่มีวิ่งเลยนานๆทีเนี่ยตั้งแต่เปิดมาเนี่ยเปิดกล้องมาเนี่ย ยังไม่มีรถวิ่งสักคันเลยทุกคน คิดดูแล้วกันนะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ถูกทิ้งร้างไว้ในป่าเลยจริงๆมันไม่ใช่ป่าหรอกมันก็เป็นบริเวณบ้านเขานั่นแหละนะครับแล้วเหมือนกับว่าพอมันร้างไปนานปุ๊บเนี่ย เขาก็ไม่มีใครมาดูแลปล่อยทิ้งร้างนะครับก็ ทำให้ต้นไม้ขึ้นหญ้าขึ้นรกไปเลยนะครับนะแล้วแถวนี้แทบจะไม่มีบ้านคนเลยทุกคนต้องบอกอย่างนี้นะครับประวัติของที่นี่นะครับก็คือ มี การฆาตกรรม3 ศพนะครับแล้วเด็กสูญหายอีก2โอ้โหคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตอนนั้นน่าจะแบบ ดังอยู่นะครับแต่มันก็ไม่แน่ใจว่าช่วงไหนนะครับทีเนี้ย ฆาตกรรมที่นี่บอกเลยว่าสยดสยองมากชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะครับแล้วเด็กสูญหายไม่รู้หายไปไหนทุกวันนี้ยังตามหาตัวไม่เจอเลยนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับแต่วันนี้เราจะมาร่วมพิสูจน์กันนะครับเราจะมาคุย ทุกคน มีเสียงอะ เอาเรื่องทุกคนบอกเลยว่าเอาเรื่องมากๆมีหน้าตีล่าผีมา2 รอบมันติดใจที่นี่นะครับบ้าน3 ศพกับสูญหายอีก2นะครับนะโอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาบอกกันได้นะครับว่าเสียงดังฟังชัดไหมอะไรยังไงภาพเสียงชัดไม่ชัดนะครับผมอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเพราะว่าอันนี้เป็น live stream สดนะครับ premiere นะครับนะซึ่งต้องบอกว่าไลฟ์สดก็คือไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนี่คือผมจะอ่านคอมเมนต์ตอบโต้กับทางคนดูนะครับแต่ถ้าเป็น live stream premiere นะครับก็จะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอเคครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของทุกคนนะครับเราจะเข้าไปลุยกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปลุยนะครับนะ ทุกๆคนอยากสนับสนุนผมนะครับพี่เพื่อนท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่องสนับสนุนรายการนะครับนะสามารถโดเนทกันเข้ามาได้เลยที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ตรงไลฟ์สดเลยนะไอ้ตรงหน้าจอเลยที่จะเขียนว่า สามารถสนับสนุนรายการได้นะครับซึ่งมันจะเป็นทางช่องเนี่ยเป็นคนคอมเมนต์เองไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นนะเป็นเลขบัญชีของผมเองนะครับนะ ผมปักหมุดไว้นะครับก็สามารถ donate กันเข้ามาได้ donate คืออะไร donate ก็คือโอนนั่นแหละนะครับนะโอนเข้ามาสมทบได้ ก็ที่ผ่านมานะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่สนับสนุนผมมาตลอดนะครับมากบ้างน้อยบ้างนะครับนะก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับนะผมมีแรงลุยได้ทุกวันนี้นะครับก็เพราะทุกๆคนเลยนะครับนะทุกคนพร้อมแล้วลุยไป โอ้ยทุกคนครับ โคตรสุดนะ น่ากลัว ดูนะครับทุกคน อันนี้คือเป็นป่านะครับ มันไม่ใช่ว่าป่าหรอกมันเป็นบริเวณบ้านเขานะครับแต่ว่า ไม่ได้มีคนอยู่มานาน ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานนะครับ มันก็เลย เฮ้ยเดี๋ยวลื่นโอ้โห เกือบไปแล้ว ดูนะครับสังเกตนะ เฮ้ยทุกคน ดูหน้าจอมันมีเหมือนขาวๆเลยจุดๆแต่ผมไม่แน่ใจมันเกิดจากอะไรนะ แป๊บนึงนะครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตั้งแต่เข้ามานี่มันเกิดรู้สึกว่าอะไรแปลกๆนะ สุปินานาง เข้าทางไหนวะเนี่ย อุ้ยแมงมุม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหาทางเข้าไม่เจอ อ๋อ เจอตัวบ้านแล้วนะทุกคนนะ เฮ้ยเดี๋ยวใครเดินตาม เดี๋ยว เฮ้ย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  ดูดิทุกคน ไม่มีรถวิ่งผ่านมาสักคันเลย เฮ้ย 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 อาจจะเป็นกิ่งไม้ก็ได้ กิ่งไม้ร่วงนะทุกคนนะ สุปินานัง ขึ้นตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหทุกคน เดี๋ยว มันเหมือนเสียงอะไรเดินวะเดี๋ยวก่อนนะ ใช่ไหม ขึ้นทางไหนวะ ทุกคนครับ โคตรรกเลย เดี๋ยว อันนี้หน้าบ้านเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีเสียงอะไรรอบๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะทุกคนครับ อันนี้เป็นน่าจะห้องน้ำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ดูนะครับบริเวณรอบเป็นป่า ทุกคน น่าจะเป็นของพี่นัท หรือเปล่าหรือไม่ก็ของตีล่าผีนะครับที่เอามาไหว้ อันนี้ให้ดูนะครับทุกคน มาคนเดียวนะครับ ลุยเดี่ยวนะทุกคนนะเห็นคือเห็นเจอคือเจอ สนับสนุนรายการได้เลยที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ณเวลานี้นะครับ เฮ้ย โอ้ยขนลุก สุปินานัง ดูดิ ทุกคน อุ้ย สัมภเวสีจุตินัง เฮ้ยมันเหมือนมีเสียงใครเดินอยู่รอบๆเลยวะทุกคน เฮ้ยแล้วดูทางขึ้นนะ อันนี้น่าจะเป็นหน้าบ้านหรือเปล่า สุปินานัง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้าแล้วมันเข้าเปิดยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ยแล้วจะเข้ายังไงวะเนี่ย เฮ้ย เอา เดี๋ยว ทุกคน จะเข้ายังไงก่อน เฮ้ย เอาแล้วทุกคน เฮ้ย ตีล่าผี เข้ายังไงอะ เข้ายังไง เฮ้ย กูจะเข้ายังไงก่อน เฮ้ย เอาแล้วเดี๋ยวก่อนนะมันล็อกเดี๋ยวต้องหาทางเข้าก่อนทุกคน อ้าวเข้าตรงไหนวะเนี่ย มันมีหน้าต่างให้ปีนเข้าไปปะวะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ใคร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ผมจะหาหน้าต่างปีนเข้าไป ผมไม่รู้ว่าจะเข้าได้เปล่านะทุกคน โอ้โห โอ้โห จะเข้าได้ไหมวะเนี่ย แล้วเดี๋ยวก่อน เขาเข้ากันทางไหน ตีล่าผี พี่นัท โอ้โห จะปีนเข้ายังไงวะทุกคน ฮะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรครับ โอ้ย เฮ้ยทุกคน อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง รู้สึกว่า จะเจอ เฮ้ยทุกคนมีใครสัมผัสอะไรได้บ้างผมรู้สึกขนลุกมากเลยนะตอนเนี้ย โอ้โห เฮ้ยทุกคน ของเยอะมาก ถังสี โอ้ย โคตรหลอนเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทุกคนครับ อย่าบอกนะว่าอันนี้คือ โถกระดูกป่ะ ไม่ใช่แจกัน หลอนว่ะเฮ้ยเดี๋ยวใครเดินตาม ทุกคน ถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ต้องขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยทุกคนของเยอะมากมีโทรศัพท์ด้วย เฮ้ยเสียงอะไรอะ <coughs> โอ้โหตู้เย็น มีน้ำกินไหม ไม่ใช่มีอะไรแช่อยู่นะเว้ยโอ้โหนาฬิกา หนังสือแฟชั่น นะครับ มีครบทุกอย่างโอ้ยมีรองเท้าด้วย ใส่กลับบ้านได้ไหมเนี่ยรองเท้าคู่เนี้ย ดูดิ ของโคตรเยอะเลยอะเฮ้ย สุปินานาง สุปินานาง สัมภเวสีจุตินาง สัมภเวสีจุตินาง ขอเชิญดวงจิตดวงวิญญาณเฮ้ยเดี๋ยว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 ขนลุก เฮ้ยขนลุกมากเลย ขอออกมาปรากฏกายปรากฏร่างให้ข้าพเจ้าได้เห็น ให้ข้าพเจ้าได้สัมผัส อุ้ย นี่ห้องครัวนะมีอะไรกินไหมจ้าหิวข้าวจังเลย มีแต่น้ำยาล้างห้องน้ำจะกินกันไหม เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย สุปินานัง ดูโซฟาทุกคน เฮ้ยอะไรวะ อะไรอะ เฮ้ยน่าจะเป็นพวกชาปะ เฮ้ยเสียงใครอะ ฮะ สุปินานัง สัมภเวสีจุตินัง อุ้ยที่นอนทุกคน ดูดิ จุดไหนวะที่เขาถูกคอตก โอ้ยเตียงนอนยังดีๆอยู่เลยอะ ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทุกคนทุกคนทุกคน ประตูปิดได้ไงวะ ลมหรือเปล่า ลมหรือเปล่า ใครอะ ถ้าเป็นคนบอกคนนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยทุกคน สุปินานัง วันนี้ ยังสัมผัสอะไรไม่ได้เลยแต่ขนลุกนะครับ แต่ถ้า สัมผัสอะไรได้ตรงไหนเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องกันโอเคเคลียร์เรียบร้อยนะครับทุกคน โอ้โหที่นอน น่าเสียดายมากทุกคนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน รู้สึกว่านี่น่าจะเป็นคราบเลือดนะทุกคน ทุกคน น้องหนู ที่หนูหายตัวไป หนูหายไปไหนลูก เฮ้ยมันทางขึ้นชั้นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมีบันไดอย่างนี้ด้วย ทุกคนครับ อุ้ยตกใจทุกคน นึกว่างู อุ้ย อุ้ย ขนลุก สุปินานังเฮ้ยน่าจะเป็นห้องพระนะทุกคนนะ ดูเหมือนว่าขโมยเขาจะมา เฮ้ย เหมือนจะมีขโมยมาแต่เอาไปได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่อ่ะทุกคน โหดูดิทิชชู่เป็นทิชชู่ม้วนอยู่เลยอ่ะ สุปินานัง อุ้ย เฮ้ยข้างบนน่าจะเป็นห้อง อะไรมันเหมือนมีขโมยเขาเข้ามาขโมยของนะแต่มันเอาไปไม่ได้ทุกคนลองสังเกตดูตามที่ผมบอกนะ เนี่ย มันเหมือนมีขโมยเข้ามาแต่มันเอาไปไม่ได้ไงมันเหมือนเจออะไรหรือเปล่าเจอดีอะไรหรือเปล่า สุปินานัง สุปินานัง สัมภเวสีเฮ้ยเดี๋ยว มันเหมือน เดี๋ยว ยังไม่ได้ขึ้นด้านบนเลย เดี๋ยวเราสำรวจด้านล่างเสร็จนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนกันเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ขอให้ผมได้เห็นก่อนนะเห็นตรงไหนเดี๋ยวผมลอดฝั่งขาผมตั้งกล้องให้พวกผมยังไม่รู้เลยเขาตายตรงไหน เขาอะไรยังไง ต้องบอกอย่างนี้ว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะออกอุ้ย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  เฮ้ย คุยแรงว่ะทุกคน ใครวะ ใครอะ แน่จริงออกมาปรากฏกายปรากฏร่างเลยนะครับไม่เล่นซ่อนแอบนะครับผมไม่ใช่เด็ก โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวอยากขึ้นด้านบนแล้วทุกคน เฮ้ยมีเสื่อด้วย แอร์ เฮ้ยนี่มีเสื่อใหม่ๆเลยนะยังไม่ได้แกะผ้าเลยนะทุกคนนะ ยังไม่ทันได้แกะเลย โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้น ด้านบนกันนะครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ย จะขึ้นได้ไหมเนี่ยทุกคน โอ้โห ทุกคนดู ทางโคตรแคบเลย ดูนะ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยห้องอะไรวะเดี๋ยวก่อน มันเหมือนเป็นห้องใต้หลังคาป่ะ เฮ้ยระวังร่วงแตกระวังร่วงแตก เฮ้ย เสียงใครอะ โอ้โห เฮ้ย อันนี้มันเป็นเหมือนเป็นห้องใต้หลังคาทุกคน แล้วมีของโคตรเยอะมาก โอ้โห สุปีนานัง เฮ้ย ของโคตรเยอะเลยอะทุกคน เฮ้ยแต่อันตรายมากนะทุกคนนะ ไม่อยากเดินเลยไม่อยากแนะนำให้ไม่อยากเดินเลยอะ โอ้โหแผ่นซีดี เฮ้ยเผื่อจะมีแบงค์พันซ่อนอยู่สักปึกหนึ่ง อุ้ย อุ้ย โอ้ยคุณอึดอัดมากเลยต้องบอกอย่างนี้ โคตรอึดอัดเลยอะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคน ใช่เงาไหม ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดิน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวไอ้เชี่ยเงาดำหายไปไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรร่วงวะ สุปินานัง ขออัญเชิญ เมื่อกี้ใช่เงาใครอะ คนไหมครับ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นจริงๆนะมีใครเห็นไหมอะ เฮ้ย เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรามีการต้องตั้งกล้องกันนะทุกคนนะแบบนี้คือผมเห็นแล้วทุกคน ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว เฮ้ย ไม่รู้เงาดำเดินไปยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ โอเค เฮ้ยตรงนี้เหรอ เฮ้ยทุกคน ตุ๊กแก โอ้ย ผมว่าตรงบริเวณแถวนี้แหละทุกคนผมไม่แน่ใจนะ ว่าอะไรยังไงนะครับ อุ้ยจิ้งจกทัก สุปิอันนี้ผมตั้งมุมกว้างๆเลยนะครับทุกคนจะได้เห็นกันนะ สุปินานัง สุปินานัง จิเจรุนิ จิเจรุนิ ข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีดวงวิญญาณที่ท่านเสียชีวิตตุยอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ได้โปรดจงมาปรากฏกายปรากฏร่าง หรือสำแดงอิทธิฤทธิ์ ให้คนดู ได้เห็น ไม่กล้าใช้ไฟแรงนะทุกคนนะต้องใช้ไฟสลัวสลัวหน่อยนะ ด้วยเธอ เฮ้ยทุกคน เฮ้ย อะไรของแม่งวะเนี่ย โอ้ยโคตรชัดเลย เฮ้ยทุกคน ทุกคน โอ้ยยังไม่ทันขาดคำเลย ยังไม่ทันขาดคำเลย เดินเข้าไปไหนวะ ฮะ ไหน โอ้โห หาย ทุกคน หายไปไหน อุ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคนครับเมื่อกี้ เขาเดินเข้ามาตรงบริเวณนี้ เขาเดินเข้ามาตรงบริเวณนี้ทุกคน แต่เขาหาย โอ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เล่นแบบนี้ใช่ไหม เล่นแบบนี้ผมไม่อยู่แล้วนะ ผมไปแล้วนะ ผมกลัวนะครับ โอ้โห อุ้ยอุ้ย เฮ้ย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  ใครวะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ทุกคน รูปถ่าย เฮ้ยภาพอะไรวะนี่เพิ่งจะเห็น ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวยังไงขอ ออกก่อนทุกคนอุ้ยมีแต่ข้องด้วยเหรอ ข้องใส่อะไรวะ เฮ้ยน่าจะมีแบงค์พันทิ้งไว้สักปึกหน่อยนะ โอ้โหดูของเต็มเลย ถังน้ำด้วยไปเดี๋ยวขอออกก่อนทุกคนอุ้ยขนลุกอุ้ยขนลุกมากทุกคน โอ้โหจิ้งจก ตกใจ เฮ้ย อุ้ย ทุกคนครับ โอ้โหดูทาง โอ้ยน่ากลัว โอเคครับทุกคน ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าเห็นกันจะๆเลยนะครับ กลัวถามว่ากลัวไหมกลัวสิไม่กลัวได้ยังไงครับ เดินหายวับ เข้ากำแพงต่อหน้าต่อตาเลยทุกคนคิดดูแล้วกันนะครับ หายใจหายคอไม่ทั่วท้องเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะกลับมาที่นี่อีกแน่ๆนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวที่ไหนเฮี้ยนๆนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปซ้ำนะครับนะวันนี้ขออนุญาตออกจากพื้นที่ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอกราบขอขมาดวงจิตดวงวิญญาณที่ท่านอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ ถ้าหากข้าพเจ้าทำผิดพลาดประการใดนะครับได้โปรดขออภัยให้ลูกด้วย แล้วก็ถ้าพี่เพื่อนท่านไหนนะครับอยากจะสนับสนุนรายการสนับสนุนช่องนะครับ โดเนทกันเข้ามาได้เลยที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับนะ ดูวันนี้นะขออนุญาตลาไปก่อนนะทุกคนนะ โทษครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ ครั้งหน้านะครับจะเป็นที่ไหนนะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเพราะว่าเป็น live stream premiere นะครับต้องบอกงี้นะครับ live stream premiere ไม่เหมือนกับไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดผมก็จะอ่านคอมเมนต์โต้ตอบนะครับนะแต่ถ้าเป็น premiere จะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับนะครับทุกคนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องนะครับ donate กันเข้ามาได้เลยเลขบัญชีที่ผมปักหมุดไว้นะครับนะขอบคุณมากๆครับทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน